สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่องฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่ ซึ่งเป็นเรื่องราวของหรูเสี่ยวหลาน ซึ่งนางเอกเป็นนักเวทหยินหยางคนสุดท้ายของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จับพลัดจับผลูอยู่ดีๆก็ต้องมาอยู่ในร่างแมวน่ารัก แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ก่อนที่จะไปรับฟังกันสปอย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังเราสปอยกันได้เลยค่ะหรูเซียวหรานนางเอกเป็นนักเวทหยินหยางคนสุดท้ายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ร่ำเรียนวิชามาจากท่านปู่ของเธอ แล้ววันนี้เธอก็มาขายยันหยินหยางสะเดาะเคราะห์ป้องกันภัยให้กับผู้คนตามเคย และเธอก็มักจะเอาอาหารไปเลี้ยงแมวจรจัดที่วัดร้างแห่งหนึ่งอยู่บ่อยๆ ในขณะที่เธอกำลังหยอกเย้าเล่นอยู่กับบรรดาแมวแมวอยู่ ก็มีแมวน่ารักตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และแมวตัวนั้นก็มีสร้อยคอที่คล้ายกับหินสีขาวใส เมื่อนางเอกจ้องตาของมัน เธอก็ถูกสะกดด้วยพลังงานบางอย่าง และเดินตามมันไปแบบไม่รู้ตัวจนถึงวัดร้างแห่งหนึ่งที่มีกระถางธูปซึ่งมียันแปะติดเต็มไปหมด เมื่อเธออ่านตัวหนังสือบนยันก็ทำให้เธอกลายร่างเป็นแมว และย้อนเวลากลับไปโผล่ที่สวนของศาลจนได้พบกับพระเอกชิงโม่เหยียน เขาเป็นหัวหน้าศาลต้าหลี่ที่รับผิดชอบไขคดีต่างๆ และเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ แต่เขาได้รับหนอนคุณไสยมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก จนกลายเป็นเหมือนเป็นโรคประจำตัวของเขาไปแล้ว ในขณะที่เขากำลังเจ็บปวดทรมานกับพิษที่อยู่ในตัวของเขาที่กำเริบ นางเอกในร่างของแมวก็เดินผ่านมาเจอกับเขา เธอตกใจมากเมื่อเห็นว่าตัวเองกลายเป็นแมว และได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเดินมา เธอจึงได้มุดเข้าไปอยู่ในแขนเสื้อของพระเอก แต่พอเธออยู่ใกล้ๆพระเอกแล้วกลับทำให้อาการเจ็บปวดของพระเอกนั้นหายอย่างรวดเร็ว ช้างฮั่นหรือเสี่ยวหวานที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อสืบหาเบาะแสของพ่อ ได้กลิ่นซีอยู่จากตัวของแมว เธอจึงบอกกับพระเอกว่ากลิ่นของแมวตัวนี้สามารถช่วยไม่ให้พิษหนอนคุณไสยในตัวของเขากำเริบได้ พระเอกจึงจำใจต้องเลี้ยงมันไว้ข้างกายตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบก็ตาม แม้กระทั่งตอนที่เขาอาบน้ำ โอ้ my god ซึ่งก็ทำให้แมวสาวฮอร์โมนพลุ่นพล่านอย่างนางเอกถึงกับเคลิ้ม ในขณะที่พระเอกกำลังหลับอยู่ นางเอกในร่างของแมวก็บังเอิญแตะโดนหินสีฟ้าของพระเอกทำให้เธอนั้นกลายร่างเป็นคน นางเอกจึงรีบใส่ชุดของเขาแล้วหนีออกไปจากที่นั่น เช้าวันต่อมาพระเอกก็พบว่าเสื้อผ้าและแมวของเขาหายไป ทำให้เขาคิดว่าอาจจะมีหัวขโมยบุกเข้ามาในห้องของตัวเองเมื่อคืน จึงออกไปตามหาแมว ด้านนางเอกที่หนีออกมาก็พยายามที่จะหาทางกลับไปยุคปัจจุบัน ซึ่งเธอก็ไม่รู้และไม่เข้าใจว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอพยายามตามหาวัดที่มีกระถางธูปเหมือนกับก่อนที่เธอจะมาโผล่ที่นี่ แต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง นางเอกเริ่มหิวเพราะว่าไม่มีเงินก็เลยอ้างว่ารู้จักกับพระเอก ซึ่งพ่อค้าก็เชื่อเพราะว่าชุดที่เธอใส่ มีสัญลักษณ์ของหัวหน้าศาลต้าหลี่ แถมไม่พอพ่อค้ายังแถมปลาให้กับนางเอกไปถึงสองตัว แล้วจะไปเก็บเงินกับพระเอกทีหลัง เมื่อพระเอกมาตามหาหัวขโมยที่ตลาด เหล่าพ่อค้าจึงได้ทวงเงินค่าอาหารกับเขา สุดท้ายนางเอกก็ถูกจับกลับไปไต่สวน พระเอกเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อต้อนนางเอกให้จนมุม แต่ก็ดันสะดุดล้ม ทับตัวของเธอ มือของเธอจึงได้ไปสัมผัสถูกหินสีน้ำเงินของเขา จนทำให้กลายร่างกลับไปเป็นแมวอีกครั้ง ต่อหน้าต่อตาของพระเอก ทำให้เขาคิดว่าเธออาจจะเป็นปีศาจแมวจำแลงมา เธอพยายามที่จะหนี เท้าแมวเล็กๆ จึงไปโดนศิลาหินสีน้ำเงินอีกครั้ง และกลับกลายร่างเป็นคนโดยที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้า พระเอกจึงรีบถอดเสื้อคลุมให้กับเธอใส่ แล้วจับเธอมัดไว้ เพราะกลัวว่าเธอจะหนีอีก นางเอกพยายามที่จะอธิบายว่าตัวเองมาจากโลกในอนาคตในอีก สองถึงสามร้อย ปีข้างหน้า และไม่รู้ว่ามาที่นี่ได้ยังไง ซึ่งพระเอกก็ไม่เชื่อที่เธอพูด แต่เขาก็ไม่ยอมให้เธอจากไปไหน จนกว่าจะสืบหาความจริงได้ นางเอกพยายามที่จะแย่งศิลาสีน้ำเงินที่คอของพระเอกอีกครั้ง พอดีกับที่ซวนอยู่พอหน้ามนเข้ามาเห็นเหตุการณ์ เลยจินตนาการไปว่าพวกเขาคงจะทำอะไรต่อมิอะไรกันอยู่ จึงได้รีบออกมาจากห้อง เมื่อพระเอกออกมาจึงได้กำชับให้พ่อหน้ามนนั้นเฝ้านางเอกเอาไว้ให้ดีๆ พระเอกเข้าวังไปสืบคดีที่ทหารและนางกำนัลถูกฆ่าตายอย่างปริศนาจึงต้องพานางเอกไปด้วย โดยให้เป็นผู้ช่วยของเสี่ยวหวาน ซึ่งเธอก็รู้ว่าที่พระเอกให้นางเอกมาเป็นผู้ช่วยของเธอนั้น เป็นเพราะว่าหาเหตุผลให้นางเอกอยู่ที่ศาลต้าหลี่ต่อ ในระหว่างที่พระเอกกำลังใช้สมองสืบหาร่องรอยของคนร้าย โดยใช้ตัวของนางเอกจำลองท่าทางของคนร้าย แต่นางเอกกลับจินตนาการไปว่านี่เป็นท่ารุกของเขา หลังจากนั้นรัชทายาทมาพบกับนางเอกในขณะที่เธอกำลังเก็บลูกท้อกิน และด้วยความน่ารักสดใสของเธอทำให้รัชทายาทตกหลุมรักนางเอกทันที พระเอกได้นำตัวนางกำนัลจือเอ๋อผู้ต้องสงสัยกลับมาสอบสวนที่ศาลต้าหลี่ นางเอกเห็นว่าจือเอ๋อมีศิลาสีเหลือง เธอจึงต้องการที่จะคุยกับจือเอ๋อเป็นการส่วนตัว เพราะคิดว่าถ้าสามารถรวบรวมศิลาห้าสีได้ครบ อาจจะมีหนทางกลับไปสู่ยุคปัจจุบันได้ ซึ่งพระเอกนั้นก็ชอบแกล้งนางเอกตลอดด้วยการเอาของเล่นที่แมวชอบมาล่อเธอเป็นประจำ ซึ่งนางเอกก็ตกหลุมพรางทุกครั้ง ตามสัญชาตญาณของแมว ระหว่างที่พวกเขากำลังหาตัวจือเอ๋อที่หลบหนีไป นางเอกก็พบกับรัชทายาทอีกครั้ง พระเอกรู้สึกได้ว่ารัชทายาทอาจมีใจให้กับนางเอก ทำให้เขารู้สึกหึงนางเอกโดยที่ไม่รู้ตัว และมักจะหาข้ออ้างประหลาดๆพาตัวนางเอกออกห่างจากรัชทายาทเสมอ จือเอ๋อที่หนีออกมาก็แอบมาพบกับอาหราน นางกำนัลที่เป็นเพื่อนรักของเธอ พอดีกับที่พวกพระเอกได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากอาหราน จือเอ๋อพยายามที่จะอธิบายว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิด แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ถูกจับตัวกลับไปไต่สวนอีกครั้ง จนได้รู้ความจริงว่าคนร้ายที่แท้จริงก็คืออาหราน เป้าหมายของเธอคือต้องการล้างแค้นรัชทายาทที่ฆ่าล้างเผ่าของเธอ สุดท้ายก็สามารถจับคนร้ายตัวจริงได้ จือเอ๋อให้ศิลาห้าสีของเธอเป็นของตอบแทนที่นางเอกนั้นช่วยทวงความเป็นธรรมให้กับเธอ และได้เดินทางออกจากเมือง ศิลาห้าสีสีเหลืองก็ทำให้นางเอกมีพลังวิเศษนั่นก็คือตาทิพย์ ซึ่งพระเอกก็รับปากว่าถ้าหากนางเอกสามารถหาได้ครบสี่สี เขาจะยอมมอบศิลาสีน้ำเงินของเขาให้ ในขณะเดียวกันเจ้าพิษที่ครองศิลาสีม่วง ก็พยายามที่จะตามหาศิลาสีอื่นๆเช่นกัน โดยพลังวิเศษที่นางเอกได้รับจากศิลาห้าสีบวกกับความสามารถในการใช้มนต์ยินหยางของนางเอก จนทำให้เธอนั้นช่วยพระเอกไขคดีได้ จนสามารถได้ครองศิลาสีส้มได้สำเร็จ ทำให้นางเอกมีตาทิพย์หูทิพย์และจมูกทิพย์ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่านับวันสัญชาตญาณความเป็นแมวของเธอก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นางเอกเริ่มชอบกินปลามากๆ และชอบเล่นเหมือนแมว กลัวน้ำเหมือนแมว แถมไม่พอยังกลัวหมาเป็นที่สุด และมองเห็นได้ชัดในที่มืด ได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน แล้วไวต่อกลิ่นเอามากๆ ทำให้นางเอกเริ่มหวั่นใจแล้วว่า ถ้ามีศิลาครบห้าสีแล้ว แทนที่ตัวเองจะได้กลับบ้าน อาจจะกลายเป็นปีศาจแมวไปซะก่อน พระเอกที่ไม่อยากให้นางเอกไป เขาก็บอกว่าถ้านางเอกเป็นปีศาจแมวก็ดี จะได้อยู่ที่นี่ตลอดไป ต่อมาหนอนคุณไสยในตัวของพระเอกก็กำเริบหนักขึ้นเรื่อยๆ และทรมานมากขึ้น ยาที่เคยช่วยบรรเทาอาการปวดก็เริ่มไม่ได้ผล และเมื่อนางเอกพยายามที่จะอยู่ใกล้ๆ เพื่อบรรเทาอาการปวดของเขา แต่ว่าเขากลับดูดพลังลมปราณจากนางเอกโดยที่ไม่รู้ตัว จนทำให้เธอนั้นกลายร่างเป็นแมวต่อหน้าต่อตาทุกคน แล้วหมดสติไปหลายวัน เสี่ยวหวานจึงเตือนพระเอกว่าหากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก อาจจะทำให้นางเอกอันตรายถึงชีวิต เพราะว่าร่างกายที่อ่อนแอกว่าคนปกติของนางเอก ดังนั้นเมื่อนางเอกเปลี่ยนร่างเป็นคนแล้ว พระเอกจึงต้องการให้เธออยู่ห่างๆจากตัวเขา จึงไล่ให้เธอไปอยู่ข้างนอก โดยให้เงินสดติดตัวและให้พ่อหน้ามนนั้นสอดส่องชีวิตความเป็นอยู่ของนางเอกอยู่ไม่ห่าง ซึ่งนางเอกก็ไม่รู้เหตุผลที่ตัวเองโดนไล่ออกมา พ่อหน้ามนกลับมารายงานเรื่องที่พระเอกนั้นให้เขาไปจัดการเรื่องความเป็นอยู่ของนางเอก ว่าเขานั้นให้เงินสดนางเอกไว้ใช้สบายๆสำหรับทั้งปี และเอาตัวของนางเอกไปอยู่ในแหล่งที่หาปลากินง่ายที่สุด และบอกเรื่องที่รัชทายาทชอบมาหานางเอกอยู่บ่อยครั้ง เพื่อชวนให้เธอเข้าวังไปอยู่ข้างกายของเขา ซึ่งก็ทำให้พระเอกรู้สึกไม่พอใจมากที่นางเอกไปสนิทสนมกับรัชทายาทแบบนั้น แต่นางเอกก็ไม่เข้าใจเขาอยู่ดี หลังจากนั้นนางเอกจึงคิดหาวิธีที่จะกลับศาลต้าหลี่อีกครั้ง โดยการใช้จ่ายเงินที่พระเอกให้มาใช้สำหรับทั้งปีจนหมดเกลี้ยงภายในวันเดียว เพื่อมีข้ออ้างในการกลับไป ต่อมาพระเอกรู้มาว่ายาปีศาจสามารถบรรเทาอาการหนอนคุณไสยในตัวของเขาได้ เขาจึงเดินทางไปฉิงชุนใจเพื่อนำยามารักษาพิษในตัวของเขา นางเอกแอบได้ยินจึงจะตามพระเอกไป ซึ่งรัชทายาทก็เช่นกัน ระหว่างทางองค์หญิงหลิวหยางที่แอบมีใจให้กับพระเอกก็แอบตามมาเพื่อใกล้ชิดเขา ระหว่างนั้นพระเอกพยายามเปิดโอกาสให้นางเอกกับรัชทายาทมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ซึ่งรัชทายาทเองก็ไม่เข้าใจการกระทำแบบนี้ของพระเอก ว่าเขานั้นทำไปเพื่ออะไร ทั้งๆที่ตัวของเขาก็ชอบนางเอกเหมือนกัน ต่อมานางเอกได้ใช้ความสามารถพิเศษของเธอช่วยพระเอกต่อสู้กับคนร้ายจนสามารถช่วยหญิงงามเอาไว้คนหนึ่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่านางก็คือเจ้าพิษที่ปลอมตัวมา หลังจากนั้นนางเอกถามพระเอกถึงสาเหตุที่พระเอกนั้นขับไล่เธอไป ซึ่งพระเอกก็ถามนางเอกกลับว่าเจ้าเคยคิดบ้างไหมหากวันหนึ่งเจ้าต้องจากไป ถ้าเกิดว่าข้าขาดเจ้าไม่ได้จริงๆ ถ้าวันนั้นมาถึงแล้วข้าจะทำอย่างไร อือหือ เจอมุกนี้เข้าไปนางเอกคงหนีไปไหนไม่ได้แล้วงานนี้ เจ้าพิษได้วางยาสลบพวกเขาเพราะว่าต้องการศิลาห้าสีของพระเอก แต่ดีที่พระเอกรู้ทัน แต่ว่านางเอกก็ถูกจับตัวไปอยู่ดี และเอาศิลาห้าสีของนางเอกไป แต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ตามไปช่วยนางเอกที่อยู่ในอาการโคม่าเอาไว้ได้ทัน ด้านรัชทายาทก็ฉวยโอกาสถามเรื่องหญ้าปีศาจที่แม่ของเขานั้นให้เขากินทุกวันเพื่อบรรเทาอาการหนอนพิษในตัวของเขาจากเจ้าพิษ ทำให้เขาได้รู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับพระสนมกุ้ยเฟยแม่ของเขา หลังจากนั้นก็ได้กลับไปสมทบกับพวกพระเอก โดยบอกว่าเขาได้สังหารเจ้าพิษไปแล้ว และเอาศิลาห้าสีสามอันที่อยู่ในมือของนาง เอามาให้กับนางเอก และขอแยกตัวกลับไปก่อน เมื่อนางเอกได้ครองศิลาสามสี ก็ทำให้นางเอกนั้นมีสัญชาตญาณความเป็นแมวมากขึ้น และสามารถกระโดดไปไหนมาไหนเหมือนกับมีวิชาตัวเบา หลังจากนั้นพวกเขาจึงได้แยกกันออกตามหาหญ้าปีศาจ ตกดึกคืนนั้นพวกพระเอกได้พักที่ถ้ำแห่งหนึ่ง นางเอกอวยตัวเองว่านอกจากเธอจะเป็นมนต์หยินหยางแล้ว เธอยังสามารถดูดวงได้ เพื่อหลอกจับมือของเขา ดูจากลายมือของเขาแล้ว เธอบอกว่าเขาจะมีชีวิตที่ยืนยาว แต่โอ้แม่เจ้า ทำไมเส้นสมองของท่านถึงได้สั้นแบบนี้ ถึงพระเอกจะทำหน้าหงุดหงิด แต่เขาก็ไม่มีทางโกรธนางเอกลง และได้มอบศิลาสีน้ำเงินของเขาให้กับเธอ เมื่อศิลาทั้งสี่สีมาอยู่รวมกัน ก็ได้เกิดดวงไฟลอยขึ้นมานำทางพวกเขาจนไปพบกับวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดเดียวกันกับที่นางเอกเจอในยุคปัจจุบันก่อนที่จะมาโผล่ที่นี่ ใจจริงของพระเอกแล้วก็ไม่อยากให้นางเอกไป แต่เขาก็ฝืนตัวเองยินดีกับนางเอก ที่จะได้กลับไปในที่ที่เธอจากมาสักที แล้วพระเอกก็เดินจากไป แต่มันก็จะเร็วไปไหน นางเอกยังไม่ได้เตรียมใจสำหรับการกลับไปในตอนนี้ ในขณะที่นางเอกกำลังตัดสินใจที่จะอ่านมนต์หยินหยางว่าจะกลับไปดีหรือยังไง พระเอกก็ได้เดินกลับมาพร้อมกับกอดนางเอกเอาไว้ โดยที่ไม่ได้ขอร้องหรือพูดอะไรให้เธออยู่ต่อ เพียงแต่บอกว่าพวกเราไปหาหญ้าปีศาจกันเถอะ นางเอกจึงตัดสินใจตามเขาไป โดยที่ไม่สนใจเรื่องการกลับบ้านอีก พระสนมกุ้ยเฟย แม่ของรัชทายาท พอรู้ว่าศิษย์พี่ของเธอเจ้าพิษถูกฆ่าตายก็กังวลว่าการตายของนางอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพระเอก ต่อมาหนอนคุณไสยในตัวของพระเอกก็กำเริบหนักขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ยาปีศาจก็ไม่อาจจะบรรเทาอาการของเขาได้ นางเอกถึงได้เข้าใจว่าที่พระเอกพยายามขับไล่เธอไปก่อนหน้านี้ ก็เพื่อที่จะปกป้องเธอ วันต่อมานางเอกจึงไปหาซื้อยาบำรุงร่างกายอย่างหนัก มาบำรุงร่างกายของตัวเองเพื่อไม่ให้พระเอกเป็นห่วง และขอให้เขาอย่าไล่เธอไปอีก ซึ่งพระเอกก็บอกว่าเขาให้โอกาสเธอแล้วนะ ถ้าครั้งนี้เธอไม่ยอมจากไป ต่อไปเขาจะไม่ยอมให้เธอไปไหนอีกแล้วและได้จูบกันอย่างดูดื่ม ไม่นานก็มีนางกำนัลถูกสังหารในตำหนักของอองน้อย เขาจึงมาขอพักที่จวนของศาลต้าหลี่ เพื่อที่จะฆ่านางเอก เพราะชินตงได้ใช้มนต์ควบคุมเขาเอาไว้ จนทำให้เขาได้รู้ว่ากูหวานปีศาจร้ายอยู่ในตัวของพระเอก พระเอกจึงไปถามพ่อถึงพิษในตัวของเขา ว่าอาจจะมาจากแม่ของเขาหรือไม่ ในขณะเดียวกันนางเอกได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งจากภาพวาดของชิงฮวน ทำให้นางเอกคิดว่านางอาจจะเป็นแม่ของพระเอก ซึ่งมันก็เป็นความจริง และคนของกุ้ยเฟยก็ตามมาขุดหลุมศพของชิงฮวน แต่ไม่พบศพข้างในนั้น เลยทำให้พวกเขาคิดว่าแม่ของพระเอกอาจจะมีชีวิตอยู่ จึงได้จับตัวพ่อของพระเอกไปเพื่อถามว่าตอนนี้ชิงฮวนอยู่ที่ไหน ทำให้พวกเราได้รู้ว่าชิงฮวนกับกุ้ยเฟยเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน ต่อมาชิงฮวนได้ครองใจของฮ่องเต้ และได้เป็นฮองเฮาตำแหน่งในฝันของกุ้ยเฟย เพราะเหตุผลบางอย่างทำให้หลังจากคลอดพระเอกแล้ว นางได้ฝากพระเอกเอาไว้กับศิษย์พี่ นั่นก็คือพ่อของพระเอกในปัจจุบัน พ่อของพระเอกจึงไม่เคยพูดถึงเรื่องแม่ของพระเอกให้พระเอกฟังเลย เพื่อปกปิดฐานะของเขา จนทำให้พระเอกนั้นรู้สึกมีปมด้อย วันต่อมาพระเอกจึงเข้าวังไปเพื่อสืบหาการหายตัวไปของพ่อ เพราะสงสัยสนมกุ้ยเฟย แต่กลับไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมาเลย เสี่ยวหวานจึงเสนอตัวว่าจะเข้าวังไปสืบเรื่องนี้ พร้อมกับสารภาพว่าตัวเองเป็นผู้หญิง เมื่อพ่อนามนรู้แบบนั้นก็ทำให้เขารู้สึกผิดที่เคยเอาหนังสือปลุกใจเสือป่าให้กับเธอดู แถมยังพูดจาไร้สาระอีกมากมาย ด้านพ่อของพระเอกก็ไม่ยอมพูดอะไรเกี่ยวกับแม่ของพระเอกเลย สนมกุ้ยเฟยจึงมีแผนที่จะทำให้หนอนคุณไสยในตัวของพระเอกนั้นกำเริบ ต่อหน้าฮ่องเต้เพื่อหาข้ออ้างในการกำจัดเขา ต่อมาพวกพระเอกเข้าวังมางานไหว้พระจันทร์ รัชทายาทจึงได้พูดประชดประชันว่าฮ่องเต้ให้ความสำคัญกับพระเอกมาก แม้แต่งานไหว้พระจันทร์ก็ยังเชิญเขามา หลังจากนั้นนางเอกก็ถูกราชทายาทจับโป๊ะได้ว่ากำลังสงสัยกุ้ยเฟยแม่ของตัวเองอยู่ว่าเป็นคนจับตัวพ่อของพระเอกมา แล้วถ้าเรื่องนี้มันเป็นความจริงเขาก็จะต้องเดือดร้อนไปด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะชอบนางเอกแต่ก็ไม่สามารถหักหลังแม่ของตัวเองได้ จึงสั่งให้องครักษ์ของเขาไปจัดการให้เรียบร้อย ด้านเสี่ยวหวานที่เข้าไปช่วยพ่อของพระเอกจนได้ปราบมือกับชิงตง จนทำให้เขาได้รู้ว่าเธอก็คือลูกสาวของเขาที่หายตัวไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ชินตงต้องการปีศาจกูหวานที่อยู่ในตัวของพระเอกเพื่อฟื้นคืนชีวิตให้กับภรรยาของเขา ซึ่งในขณะเดียวกันพระสนมกุ้ยเฟยก็แอบตามพระเอกมาจนถูกพระเอกจับตัวได้ รัชทายาทขอให้พระเอกนั้นปล่อยตัวแม่ของเขาไป แต่คนที่ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด พ่อของพระเอกได้บอกความจริงว่าฮ่องเต้คือพ่อแท้ๆของพระเอก ในอดีตหลังจากที่แม่ของพระเอกจากไปปราบปีศาจกูหวาน เธอก็ถูกพิษ หลังจากคลอดพระเอกนางก็ได้หายตัวไป และเพื่อความปลอดภัยของพระเอกจึงจำเป็นต้องปิดบังฐานะที่แท้จริงของเขา ด้านสนมกุยเฟยที่ถูกขังเอาไว้ เธอก็บอกให้รัชทายาทสังหารนางเอกเพื่อเอามาทำเป็นยาถอนพิษหนอนคุณไสยในตัวของเขา ปรากฏว่าท่านปู่ของนางเอกก็คือท่านอาจารย์ของกุยเฟยและแม่ของพระเอกด้วย เขาต้องการให้รัชทายาททำบางอย่างเพื่อแลกกับยาถอนพิษ โดยการหลอกใช้นางเอกเพื่อดึงปีศาจกูหวานในตัวของพระเอกนั้นออกมา ท่านปู่ได้อธิบายให้กับนางเอกฟังว่ามีแต่การสังหารกูหวานในร่างของพระเอกเท่านั้นถึงจะสามารถกำจัดกูหวานได้ เพื่อไม่ให้มันนั้นออกมาสังหารผู้คน และได้มอบศิลาสีเขียวให้กับเธอ ทำให้นางเอกจำได้ว่าตัวเองก็คือแมวจักรพรรดิที่ไปปราบปีศาจกูหวานเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน แต่ก็พลาดพลั้งเสียท่าจนตกหน้าผาไป แม่ของพระเอกจึงตัดสินใจสละชีวิตของตัวเองเพื่อกำจัดกูหวาน แต่ปีศาจกูหวานก็เข้าไปสิงอยู่ในตัวของพระเอกด้านพระเอกที่ถูกจับ เพราะว่าตอนนี้เขาถูกปีศาจกูหวานครอบงำจนทำร้ายทุกคนที่เข้าใกล้ ต่อมานางเอกแอบพาพระเอกหนีโดยได้รับความช่วยเหลือจากอ๋องน้อยกับท่านหญิง พระเอกก็เข้าใจดีว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องถูกปีศาจกูหวานครอบงำ ถึงตอนนั้นแล้ว ชาวบ้านจะต้องเดือดร้อน เขาจึงจงใจให้ท่านปู่จับ นางเอกจึงข่มขู่ว่าจะฆ่าตัวตายเพื่อช่วยชีวิตพระเอก ซึ่งพระเอกก็ได้ห้ามเอาไว้ได้ทันที่ร้ายกว่าก็คือเลือดของเขาดันไปปลุกปีศาจกูหวานในตัวของเขาเอง พระเอกจึงฉวยโอกาสนั้นหนีไป หลังจากนั้นท่านปู่ได้ลบความทรงจำของนางเอก ทำให้นางเอกในตอนนี้มีเป้าหมายเดียวก็คือสังหารพระเอก แต่สุดท้ายของสุดท้ายแล้วความรักก็ชนะทุกสิ่ง นางเอกจำพระเอกได้และยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อกำจัดปีศาจกูหวานหนึ่งปีผ่านไป พระเอกตัดสินใจจะออกเดินทางเพื่อตามหานางเอก อยู่ๆก็มีแมวตัวหนึ่งพาเขาข้ามกาลเวลามาโผล่ในยุคปัจจุบันและได้พบกับนางเอกในร่างเด็กน้อย อ้าว เลี้ยงดูกันไปยาวๆกันเลยจ้างานนี้ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับฟัง และถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์เรื่องหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ